สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของคุณนภัสสรจากนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแยมโลนะคะหนึ่งชิ้น มีหอยสีสายรุ้งนะคะ ตัวนี้เป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ ปังปอนคาบินะคะ อันนี้จะเป็นแบบ bun ไซส์จัมโบ้นะคะ โดนัทคิตตี้นะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้น แพนเค้กนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบโดเรมอนสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของคุณธนากรนะคะ จากจังหวัดบึงกาฬค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นฟักทองเรืองแสงนะคะหนึ่งชิ้น ตัวนี้เป็น soft นะคะ ก็มี soft ชวาด้วยนะคะ สับปะรดนะคะไซส์จัมโบ้ อันนี้จะเป็นแบบแยมโลนะคะลิลาคูมาสองชิ้น กระดาษทิชชู่นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นแบบกล้องนะคะซาลาเปาไอบูม แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบบานาคิงบานาน่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณธิติมาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเลมอนนะคะไซส์จัมโบ้หนึ่งชิ้น Little Twin Star นะคะ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบลิปสีแดงด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณอภิสราจากอุดรธานีนะคะ อันนี้จะเป็น soft ชวานะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นของปล่อยนะคะ เป็นแบบไข่กุเดทามะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของคุณกันกมลจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ จะมีเป็นพีชไอบลูมนะคะสองชิ้น อันนี้จะเป็นของปล่อยนะคะ จะมีเป็นแบบซาลาเปาของคิบุนะคะ เป็นไซส์มินินะคะ นี่นะสองชิ้น อันนี้เป็นของคุณกัลยาณีนะคะ จากจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจ yummy นะ นี่นะคะจะเป็น yummy นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็น soft นะคะ ของเจดีมนะคะ คิงแบร์นะคะ อันนี้เป็นวิชี่รุ่นเก่านะคะ ตัวนี้เป็นแกะนะคะของไอบลูม อันนี้เป็นบอลลูนนะคะ แกะยูมิโนนะคะ อันนี้เป็นพุดดิ้งนะคะกับชูครีมนะคะ อันนี้เป็นแบบแซนด์วิชนะคะ เต้าหู้ค่ะ ก็จะมีเป็นแบบมาการองไซส์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นพวกมาการองป๊อปนะคะนี่นะ อันนี้เป็นแบบไอศครีมคาบีนะคะ ก้อนเมบูบูนะคะ ตัวนี้เป็น bun คอกี้แล้วก็ bun ฮิโปนะคะ มี bun หมาปักกี้แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ bun ปลาฉลามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณออเดอร์ทั้ง หก คนมาก ๆ เลยนะคะ